ถ้าคิดจะช่วยเหลือใครจงทำใจไว้ว่าให้แล้วอาจจะไม่ได้คืน อีกหนึ่งชงร่วมนะครับนั่นคือปีเถาะปีกระต่ายนะครับปีเถาะเนี่ยนะครับควรระวังในเรื่องเคราะห์กรรมและความกดดันในหน้าที่การงานและภาระที่ไม่คาดคิดที่ต้องแก้ไขในเรื่องการงานโปรเจกต์หรือสายงานที่เราผิดชอบนะครับตำแหน่งหน้าที่ต้องระวังและดูแลให้ถี่ถ้วนเพราะปัญหาที่จะเกิดจากเราประมาทต้องระวังให้เป็นพิเศษในเรื่องการเงินไม่ได้ดั่งใจเหตุเกิดจากการงานที่ติดขัดการใช้จ่ายที่มากเกินตัวและความจำเป็นในการช่วยเหลือเนี่ยต้องระวังวงเล็บไปเลยการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่คิดให้ดีไม่ว่าในรูปแบบไหนในเรื่องการเงินถ้าคิดจะช่วยเหลือใครจงทำใจไว้ว่าให้แล้วอาจจะไม่ได้คืนในเรื่องความรักถือว่าชงดีดีเลยนะครับครอบครัวสุขสันต์บริวารดีคนรักดีคนโสดเนี่ยมีโอกาสดีๆมากๆในการที่จะได้คุยเลื่อนขั้นขยับการใช้ชีวิตคู่การแต่งงานปีนี้ไหว้ที่ไหนดีสำหรับคนปีละกาต้นปีอยากไหว้พระไหนๆก็ชงร่วมละนิดนึงนะไปเลยครับ1ถ้ามีเวลาจริงๆใน1เดือนทุกวันขึ้น15ค่ำวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับไหว้พระสวดมนต์ไปไหว้ที่วัดก็ได้นะครับไหว้ที่บ้านก็ได้นะครับแล้วกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเรานะครับขอให้เราผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคไปถ้าอยากจะไปไหว้อาจารย์แนะนำให้ไหว้นะครับศิลาพระจันทร์ลอยอยู่ไหนอาจารย์อยู่ในมณฑปหน้าปราสาทนครหลวงที่จังหวัดอยุธยาก่อนทางขึ้นปราสาทนครหลวงอยู่ปากทางเข้าให้ไปอธิษฐานขอความสำเร็จแต่ถ้าตัวเองมีความเครียดให้เดินไปข้างหลังก่อนข้างหลังพระจันทร์มันจะมีช่องอยู่ให้ตั้งอธิษฐานตรงนั้นแล้วพูดไปเลยว่าขอแก้เรื่องพวกนี้เสร็จแล้วค่อยวนกลับมาด้านหน้าแล้วค่อยขอพรนะครับอันนี้เป็นทริคของอาจารย์หนึ่งเนาะ